จ่านรกตำนานครูฝึกแห่งเขาชนไก่ มีใครรู้บ้างครับว่าท่านเนี่ยเกษียณอายุโดยยศอะไร ถ้าวันนี้ถ้านักเรียนคนไหนตอบถูกนะ เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท ไปตามหากัน เขาชื่อจ่านรกนะ แต่ตอนเกษียณเนี่ยรู้ไหมว่าเขายศอะไรตอบถูกเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท
พันเอกพิเศษครับ
พันเอกพิเศษยังไม่ใช่ ยศอะไรครับ
ยศ พลเอกครับ
พลเอกยังไม่ถูก
พลโทครับ
พลโทยังไม่ถูกยศอะไร
ร้อยเอก
ร้อยเอกยังไม่ถูก ไปไหนไปไหน
เออครับคือจะไปโรงอาหารครับ
ตอบ ตอบถูก ตอบถูกให้ร้อยหนึ่งเลยโอเคไหม
เฮ้ยจริงเหรอครับได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
จริงจริงจริง จ่านรกครูฝึกในตำนาน
ครับผม
เกษียณยศอะไร
ร้อยตีครับ
ให้ตอบอีกที
ร้อยเอกครับ
ร้อยเอกยังไม่ถูกนะเคยได้ยินไหม จ่านรก
ไม่เคยครับ
เขาเป็นตำนานไปแล้วนะตอนเกษียณเนี่ยเขายศอะไร ถ้าตอบถูกเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
เขาถามว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่
เขายศอะไร
ยศอะไร
จ่าสิบเอกครับ
จ่าสิบเอกไม่ให้ครูเขาแบบว่าพัฒนาตัว
เนี่ยก็ครูบอกจ่านรกนะครับ
โอเค ยังไม่ใช่ครับขอบคุณมาก
ครับผม
ถ้าตอบคำถามถูกคำถามถูกนะ ครูมีรางวัลให้หนึ่งร้อยบาท เอาจริงนะ อ่ะยศแรกคือ
พลเอกค่ะ
โอ้โห นี่ให้จ่าลกเป็นพลเอกนะครับ ยังไม่ใช่ครับ
พลตรี
พลตรียังไม่ใช่ครับ
เอกโทตีมาแล้วโทรแล้วกัน
ฮะ
โทเฮ้ยแต่โทก็ไม่น่าไหวอ่ะ แต่ตวะ
ยังไม่มีใครถูกเลยยศอะไรครับจ่านรกตอนเกษียณ
จ่าหรือเปล่าคะยังเป็นจ่าอยู่ไหม
ยังไม่ใช่เออ
พลเอกหรือเปล่าคะ
พลเอกเลยเหรอยังไม่ใช่
ร้อยตรีค่ะ
ร้อยตรีเหรอ อืมยังไม่ใช่
อ่าพันตรีค่ะ
พันตรี พันตรี ถูกต้องเลยไอ้ตามีมีร้อยหนึ่งป่ะมีร้อยหนึ่งป่ะพี่ยืมกันไม่มี ตอบถูกนะฮะพันตรีนะครับมอบรางวัลครับผม เอาอะไรถามหน่อยแบ่งเพื่อนไหมเนี่ย แบ่งไหมแบ่งคนเท่าไหร่
เดี๋ยวแบ่งคนละห้าบาท
ห้าบาทโอ้ย